ปกติผมจะชวนคุยเรื่องความสำเร็จอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะชวนคุยเรื่องสุขภาพเพราะว่าจริงๆเชื่อสุขภาพสำคัญกว่าทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ฉะนั้นเรื่องที่จะคุยก็คือเรื่องที่น้องอีกเคยเป็นผื่นเยอะมาก
ค่ะใช่ค่ะ
จำได้ไหม เยอะขนาดไหนครับ
เยอะขนาดที่ว่า หนึ่งเดือนมี28วัน ไม่ใช่เดือนที่ผ่านมา
หนึ่งเดือนมีสาม เอาเดือนนี้ก่อนกุมภา
<laughs> ใช่ อ่ะหนึ่งเดือนมี30วันกินยาแก้แพ้เกิน20วันค่ะ
ก็คือต้องมีติดไว้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาผื่นมามันเยอะมันทรมานมันลำบากขนาดไหน
ขึ้นแบบ ทุกอณู ของหนูนะคะขึ้นแบบทุกอณูแบบขาเขือหลังแขน
แบบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหม
เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะน่ากลัว
เป็น แดงๆเป็นดวง
แล้วไม่ใช่แค่การอักเสบในร่างกายที่เป็นผื่นนะคะบางทีเป็นเหมือนแบบสิวอักเสบเป็นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นอะเพราะว่าหนูอะอาจจะโชคใช้คำว่าโชคดีไหมหนูไม่ขึ้นหน้า
ขึ้นทุกที่ยกเว้นหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ ขึ้นทุกที่ยกเว้นหน้าแต่ว่าคอคืออย่างเงี้ยหนูมีช่วงที่แบบพี่ถ้าพี่จำได้อะหนูจะเป็นแบบเป็นก้อนเลยอะค่ะ อักเสบ
อือฮึ
ผิวอักเสบ
เป็นคือเดินทางก็เป็นใช่ไหมไปต่างประเทศไปอะไรก็
เป็นค่ะไปต่างประเทศก็เป็น
เป็นต้องพก
ต้องพกยาแก้แพ้
เออยาแก้แพ้ครับ
ซึ่ง ก็ มันคือการบรรเทาเฉยๆ
แต่ก็คันมากคือนอนไม่ได้
ใช่ค่ะนอนไม่ได้
อือหือ
ผื่นนอนไม่ได้คือต้องกินยารอยาออกฤทธิ์แล้วก็บรรเทาลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองวิธีแก้แบบไหนมาบ้าง
<laughs>
ซื้อยาทายาอะไรทั่วไปแต่มันก็
ใช่ คือมันคือการรักษามันไม่ใช่วิธีแก้อะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ก็ไม่หายแล้วสุดท้าย วิธีที่เรียกว่าอะไรพอจะทำให้มันแบบห่างหรือหายไปตอนเนี้ยที่เรารู้สึกว่าใช่เลยคืออะไร
กินผัก ค่ะ
มันเริ่มยังไงแล้วมันแต่ก่อนไม่กินหรือว่าแต่ก่อนกินน้อยหรือว่า
แต่ก่อนก็กินค่ะกินเหมือนคนทั่วไปกินเป็นคนปกติอะค่ะที่แบบว่าวันหนึ่งกินแตงกวาสองชิ้นบนข้าวมันไก่อ่าก็กินถ้าว่างก็ไปทานสลัดบ้างแต่คือไม่ได้กินแบบ
เอาเห็นมันมาเสิร์ฟก็กินอะไรใช่ไหม
everyday
อ่าฮะ
ไม่ได้กินทุกมื้อทุกวันคือวันนี้ฉันอยากจะกินสลัดฉันก็ไปกินสลัดอย่างกินวันนี้กินพิซซ่ากินพิซซ่าอะไรคือกินตามใจปากกินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
กินเป็นซ้ำไทม์ซ้ำเตื้อค่ะ
แล้วจุดไหนที่มันรู้สึกผักมันเข้ามาในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องอร่อย
จำไม่ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
จำไม่ได้เหมือนคุยกันว่าผักดีพรีไบโอติกโปรไบโอติกตอนนั้นนะคะ
อ่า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  อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ผักผักก็ผักวะ
อือฮึ
ตอนนั้นนะคะแล้วก็เริ่มกินผักอยู่ๆก็เริ่มจากซื้อริมปิงใช่ไหมคะ
อ่า
ตอนนั้นจำได้ว่าซื้อริมปิงแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งอ่ะจะแบ่งกินประมาณสองครั้ง
แพ็คหนึ่งนี่คือสักกี่กรัมจำได้ไหมสักกี่โล
แพ็คหนึ่งคือ 200กรัม
200 กรัม
อ่าใช่ค่ะก็คือกินได้สองครั้งก็คือมื้อหนึ่งกิน100กรัม
กินได้สองครั้ง อ่าฮะ
อ่ากินประมาณนั้นจากเริ่มแรกนะคะ
กินยังไงกินกับข้าวกินสดสด
กินสดๆกับข้าวผักจะเน้นว่ากินสด
อ่าฮะ
ไม่ผ่านการปรุง
ไม่ต้มไม่ผัดไม่อะไรอ่าอ่า
ไม่ต้มไม่ผัดไม่อะไรทั้งนั้นไม่ทอดอ่าก็คือผัก กินกับข้าวไปว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้อลงไปตอนแรกอาจจะกินอะไรที่มันรสจัดหน่อยอะค่ะ แล้วกินผักแหนม
ตอนแรกก็คือของที่กินเหมือนเดิมแล้วก็มีผักมานิดนึงอ่า
อ่า ใช่ก็คือกินแบบแค่100 กรัมอะค่ะกินแบบให้มันมีต่อมื้อเริ่ม
อ่า
แล้วก็กินโยเกิร์ต
กินโยเกิร์ตนี่ก็ซื้อมาทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วก็กินผัก ตอนแรกซื้อมาทั่วไปหลังจากนั้นก็ทำเองยาวๆค่ะ
อ่าฮะแล้วผักมันเพิ่ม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 ขึ้นมาอย่างไงหรือว่ามัน
อ่า เพิ่มจาก 100 กรัมใช่ไหมคะ
มันเห็นอาการอะไรไหมตอนนั้นที่กิน
อร่อยด้วยมั้งคะตอนแรกก็คือเหมือนกินยากตอนหลังก็เหมือนอร่อยขึ้นแล้วก็กินแล้วก็เหมือนกลายเป็นการเสพติดอะค่ะ
อ่าฮะ
หนูเคยดู แม่ชมใช่ไหมคะชมพู่อารยาที่เขาบอกว่าเขากิน
อ๋ออ๋อ คุณชม
น้ำพริกกับผักแล้วกินผักกินกะละมังเราก็ลองดูไหมล่ะเออก็เลยลองค่ะแล้วก็เริ่มจากนั้นนะคะ100
ผักเป็นแบบ อ่าฮะ
กรัมต่อมามื้อหนึ่งก็ขยับเป็น หนึ่งถุง
อ่าฮะ
ต่อมาเริ่มแบบว่าเฮ้ยถุงหนึ่งถุงเนี่ยไม่พอละเริ่มสั่งละ เริ่มสั่งจากฟาร์มออร์แกนิกแถวบ้านละ
อ่า
เขาก็เริ่มมาส่งทีละ2 โล ก็จะกินได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ2 โล
2 กิโลหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
โอ้300-400 กรัมต่อวัน
ใช่ค่ะก็ประมาณนั้นค่ะเคยมีทำ challenge ด้วยนะคะตอนนั้นแบบ ครึ่งโลมั้งคะตอนหนึ่งมื้อ
อ่าฮะ
แล้วก็กินหมดด้วย
ตอนมันเป็นครึ่งโลกินตอนมันเป็น300-400 กรัมกินยังไงกินวันละนิดหน่อยหรือว่ากินมื้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งกะละมังหนึ่งชาม
เออ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ สัดส่วนเนี่ยมันเป็นแป้งเนื้อสัตว์และผักแหนม
อ่าฮะ
หลังๆอ่ะมันลดแป้งออก เรากินผักแทนแป้งมันเลยเป็นโปรตีนและผักมันเลยกินได้เยอะขึ้น
สมมติเป็นข้าวหมูทอดแต่ก่อนเป็นข้าวหมูทอดแล้วก็มีผักนิดหน่อยอ่า
และผักแหนม ใช่ค่ะ
แถบแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
หลังๆเออหลังๆมันคือการกินหมูและผัก
เอาหมูตั้งไว้ก่อน
ใช่
แล้วเอาผักเนี่ยไปตัดรสกับหมู
ใช่ค่ะก็คือตัดแป้งออก
ข้าวเนี่ยน้อยลงหรือไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะหลังๆหนูก็แทบไม่กินแป้งแล้ว
ตอนนี้ก็เลย setting เป็นผักเริ่มต้นมาก่อน
ใช่ค่ะ
กินผักอะไรบ้างอะผักที่กินตัว ชนิดของผัก
ถ้าหลักๆก็จะเป็นพวก ผักคอส ผัก
red oak green oak
ผักคอส red oak green oak
แตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่น เท่านี้ค่ะแล้วก็มีอย่างอื่นแจมแจม
ไอ้ที่มันอยู่ตามบาร์สลัดนะผักกาดแก้วอะไรใช่ไหมไอ้ใบหยักๆเล็กๆใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะผักกาดแก้วอ๋อผักกาดแก้วก็บ่อย ฟิเลไอซ์เบิร์กค่ะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า แล้วก็มีชื่ออะไรอะชื่ออะไรอีกอันหนึ่งที่มันเป็นหัวเล็กๆอ่า
butter อะไรป่ะ head butterhead
อ่า
คือกลุ่มที่มันกินสดแล้วมันไม่ฝืนใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือ อันไหนกินสดได้ก็คือกินสดไม่ค่อยกินผักลวกผักต้มเท่าไหร่ค่ะ
อืม แล้วอาการมันเริ่มเป็นยังไงบ้างอาการที่บอกเคยเป็นแพ้แบบหนักหนามันอาการเป็นยังไงบ้าง
แทบไม่กิน ยาแก้แพ้อีกเลย
คือแต่ก่อนเนี่ย30 วันกินไป20กว่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้30
ตอนนี้น่าจะ
ปีหนึ่งหรือเป็นเดือน
ปีหนึ่งที่ผ่านมาน่าจะกินยาแก้แพ้สัก 2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
โยเกิร์ตด้วยไหมตอนนี้มีผลไหมโยเกิร์ตคิดว่า
โยเกิร์ตด้วยค่ะ
อ่าฮะก็คือตอนนี้เริ่มทำกรีกโยเกิร์ตกินผมเป็นรายการ
ยาวนะคะ <chuckles> โอเคโอเคได้ค่ะ
พอดแคสต์ครับผมไม่ตัดด้วยนะครับผมไม่ตัดด้วย
ได้ค่ะได้ โอเคค่ะ <chuckles>
อ่า กรีกโยเกิร์ต
ใช่ค่ะกรีกโยเกิร์ตค่ะก็ทำเองค่ะ ทำเหมือนชอบใช้อารมณ์คำว่า ทุกวันนี้กินโยเกิร์ตเหมือนคนเกาหลีกินกิมจิ
อือฮึ
หมดเติมหมดเติมก็คือหมดเติมหมดเติม
อ๋อโอเคคือที่บอกว่าเหมือนคนเกาหลีกินกิมจิคือกิมจิมันอยู่ติดบ้านเกาหลี
ติดบ้านใช่ค่ะอยู่ติดบ้าน
แต่ว่าถ้าเอาทางวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มโปรไบโอติกธรรมชาติเนี่ยมันจะมีกรีกโยเกิร์ตที่ดีนะอ่า
ค่ะ ค่ะ
กิมจิ
ค่ะ
นัตโตะใช่ไหมเออแล้วก็มีพวกมิโซะอะไรพวกนี้ใช่ไหมอืมก็เลยเราเลือกเป็นกรีกโยเกิร์ต
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันอื่นหนูไม่กินเลย
อ่าไม่ถูกจริต
ไม่ถูกจริตกิมจิกินบ้างค่ะแต่นาโตะอะไรเงี้ยกินไม่เป็น
อ่า อ่าก็เลยมาเป็นกรีกโยเกิร์ตทำเองเลยต้มเอง
อ่ะ ใช่ค่ะ ทำเองต้มเองค่ะ
เต็มคือแบบอยู่
ทำครั้งละ5 ลิตรค่ะ
คือ seriously แล้วก็
ใช่ค่ะคือไม่ได้ทำแบบคนอื่นที่เขาแบบนมหนึ่งขวดอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ5
กินมาจ
ลิตร ค่ะ
อือถือหม้อ
ทำหม้ออย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้ง
แล้วก็กินต่อเนื่องเป็นประจำ
แล้วกินต่อเนื่องใช่ค่ะ
คือถ้าพูดเรื่องวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นแบบโยเกิร์ตก็จะเป็นโปรไบโอติกใช่ไหม
ค่ะ
ผักต่างๆก็จะเป็นพรีไบโอติกพร้อมกับวิตามินสารอาหารถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งไปเรียกว่าอะไรไปทำให้มันกระบวนการย่อยมันดีขึ้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ดูดซึมไขมันน้อยลงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยไหมหรือมันค่อยๆค่อยๆคิดกับตัวเองค่อยๆแบบค่อยๆทดลองกับตัวเองอะตอนที่มันแบบจะกินผักจะกินโยเกิร์ตแล้วมันหายอะไรเงี้ย
เออรู้สึกว่าเหมือนโตขึ้นอายุมากขึ้นนะคะ ความเข้าใจว่า อันนี้กินแล้วดีก็กิน กินเป็นเบส ใช่ว่าหนูจะเลิกกินเค้กใช่ว่าหนูจะเลิกกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กินบ้างแต่ว่าหนูกินอันนี้เป็นหลัก
อ่าฮะ
กินโยเกิร์ตเป็นหลักกินผักเป็นหลักกินเนื้อสัตว์เป็นหลัก
คือจะกินอะไรรู้ตัว
รู้ตัว
ไม่ได้ตัดของที่ชอบออกด้วยนะแต่รู้ตัวว่าเอ้ยฉันจะกินขนม
ไม่ตัดค่ะรู้ตัวว่าวันนี้ฉันจะกินเค้กฉันจะกินเค้กแต่ว่าฉันจะกินเท่านี้นะแล้วฉันก็ยังกินโยเกิร์ตอยู่ฉันยังกินผักอยู่กินโปรตีนอยู่
มีถ้าแบบว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองมันมีอาการฟ้องบ้างไหมแบบว่ารู้สึกแบบฉันไม่ได้กินอะไรมีไหม
หนูชัดอยู่แล้ว หนูชัดแบบ นอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะนอนน้อยก็คือผื่นขึ้น
ผื่นขึ้นเลย
ผื่นขึ้นผื่นขึ้นได้เลย
อ่า เหมือนกับภูมิคุ้มกันลด
ใช่ค่ะก็คือช่วงนี้กินน้ำตาลเยอะรู้เลยว่าอ่ะอักเสบ
อ่ะอ๋อ
เป็นสิวละ นะช่วงนี้รู้เลยไปกินบุฟเฟ่มาแล้วจัดแบบของหวานเยอะ
มันจะมีช่วงที่แบบช่วงนี้ไม่ได้กินผักอะไรกินมีไหม
ผื่นขึ้น ก็มีค่ะก็มี
ก็จะรู้สึก
ก็จะรู้ตัวใช่เพราะว่าเป็นคนเร็วอยู่แล้วร่างกายเร็วร่างกายแบบขี้ฟ้อง
ดีนะร่างกายเร็วนี่ดีไหม เจ็บก็เจ็บได้เร็วใช่ไหม
เออถ้าอย่างหนังที่เพิ่งไปดูมาไอ้คนอึดอะไรสักอย่างนั้นก็คงดีอะค่ะเพราะรู้สึกว่า ถ้าฉันเจ็บฉันป่วยหรือมีการสื่อสารอะไรฉันแก้ได้เลยถ้าสมมติว่ามันสะสม
แก้ได้เลยอ่าได้แก้เลย
มันคงแก้ทีหลังมันคงน่าจะสายใช่ค่ะ
อ๋อมันรู้ช้าใช่ไหมรู้ช้ามันจะไม่ดีใช่ไหม
ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอร่างกายไม่ชอบอะไรหรือรู้สึกว่า เธอไม่ควรทำสิ่งนี้นะก็จะฟ้องเลย
อือฮึ
หนูว่าหนูสื่อสารกับร่างกายตรงนี้ได้โอเค
คือเคยเห็นคนที่เนี่ยแหละเป็นผื่นเป็นอะไรเยอะมากแล้วเขาก็แบบไปหาหมอแล้วมันไม่หายเนี่ย ถ้าเขาอยากจะแบบเริ่มมาดูแลตัวเองอยากจะให้เขาแบบค่อยๆเริ่มยังไงหรือว่า
นอนค่ะ
นอน
นอนสำคัญกว่ากิน ถึงเราจะพูดเรื่องกินกันเยอะๆก็เถอะค่ะ
นอนวันที่หนึ่งเลยใช่ไหม
นอนที่หนึ่งค่ะนอนต้องนอนให้เพียงพออะแล้วก็อันที่สองก็คือกินกินนี่ดื่มน้ำด้วยนะคะ
อือฮึ
น้ำโปรตีนงดแป้งงดน้ำตาลนั่นแหละค่ะ
อือฮึ
มันฟังเหมือนยากค่ะมันยากจริงๆนะพูดเหมือนง่ายแต่ว่าทำจริงๆอะยากมากค่อยๆค่ะค่อยๆไป
ครับน้ำตาลชัดเจนสร้างความอักเสบ
น้ำตาลชัดเจนค่ะอักเสบแน่นอนค่ะแน่นอนใช้คำนี้รู้ตัวกับตัวเองค่ะว่า ฉันกินบุฟเฟ่ต์วันนี้กินของหวานเยอะพรุ่งนี้แบบมันจะมีอาการแดงทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะคะ
ทิ่มผิวหมดเลย
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะทุกวันนี้ก็ยังมีจุดแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็เริ่มเปลี่ยน
รู้ใช่ค่ะ
เริ่ม
แต่ก็รู้ตัว
จะกินจะกินอะไรก็ลดลดที่เรารู้แหละน้ำตาลก็ลดลงผักดีก็เพิ่มขึ้นแต่ผักเนี้ยของยากจริงผมเคยอยู่แล้วผมก็แบบว่า
อืม
นั่งมองอ่ะกินอะไรอะไรเงี้ยก็เรากินข้าวใช่ไหมก็กินเลยแล้วก็เขาก็ไปนั่งเตรียมผักแล้วผมก็กินอะไรอะไรเงี้ย แต่เชื่อไหมว่าการที่เราอยู่ข้างๆแล้วเราซึมซับทุกวันอะเราก็เริ่มกินกินกินเริ่มเออไม่แปลกแล้วก็กินกินอะไรเงี้ย
อ่าก็จะซึม
ดีนะมันดีมากเลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ เวลาจะกินข้าวก็เลยตั้งใหม่ว่า จะกินอะไรกับผักดีไม่ใช่จะกินอะไรดีนะจะกินอะไรกับผักดีก็จะเป็นแบบว่าอาหารนี้รสชาติดีกินกับผักอร่อย
อืม ถ้าใครยังแบบเพิ่งเริ่มแล้วแบบรู้สึกแบบไม่รู้จะกินอะไรอะค่ะให้กินของรสจัด เราอะจะเป็นแบบอะ เช่น ไส้อั่ว ไส้กรอกอีสานอะไรอย่างเงี้ยที่มันกินกับผักง่ายๆแหนมเนืองกินอะไรที่แบบ
ที่มันดูกินกับผักอยู่แล้ว
กินกับผักอยู่แล้วแล้วเราก็เติมผักไม่งั้นก็เป็นพวกแบบว่า ลาบอีสาน อะไรนะหมูน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยที่มันกินกับผักอยู่แล้วอะ
อ๋อ ที่ปกติมันมีผักแหนมอยู่ใช่ไหม
เออแล้วแต่เราอะกินมากขึ้นหน่อย
อ่ะซื้อยังไงกินยังไงเก็บยังไงล้างยังไงมีไหมเอาแบบว่าแค่แพ็กเกจสำหรับเริ่มต้นนิดนึงแบบขอฉันขอกินวันละ50 กรัม100 กรัม
อ่าอ่าอ่า แช่น้ำค่ะแช่น้ำสองสาม
ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ซื้อซุปเปอร์อันนี้เป็นคนซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่ว่าถ้าแถวบ้านมีแบบฟาร์มออร์แกนิกอ่ะก็สั่งเออ
เขาสั่ง อ่ะ
แช่น้ำใส่เบกกิ้งโซดาจบ
อืม
อืมล้างหลายๆน้ำหน่อยอืม
ให้สะอาดหน่อย อ่าฮะ แค่นั้น
แค่นั้น
แล้วพยายามกินเข้าไป
อืม
แล้วจะรู้สึกดีใช่ไหม
กินเข้าไป แช่เย็นก็มีผลนะคะแช่เย็นอร่อย
อ๋อ
ก็จะดีขึ้น
แช่เย็นก่อนให้มันกรอบแล้วก็ค่อยมาล้าง
อ่า อ่า
ประมาณนั้น
อืม
ล้างก่อน
ล้างก่อนล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปแช่เย็นแป๊บนึงแต่ว่าอย่าเย็นเกินไปถ้าเย็นเกินไปมันจะเป็น
ล้างก่อน ถ้ามัน
ใสๆแล้วมันจะ
อ๋อมันเสียไปเลยอ่าอ่าอ่าโอเคแช่แป๊บหนึ่งพอ
หายไปเออมันจะหายไป แช่แป๊บนึงให้แบบแตงกวาเย็นๆอะไรเงี้ยก็จะกินกินง่ายกินง่ายกว่า
มันจะค่อยๆมันจะเปลี่ยนนะมันจะรู้สึก
แต่อยากให้กินสดนะอย่าไปแบบอย่าไปพยายามทอดลวกหรืออะไรเลย
ผลไม้ นับบางคนบอกว่าให้กินผักเลยไปกินผลไม้อย่างเดียวกันไหม
ผลไม้เป็นฟรุกโตสค่ะ
อ่าฮะผลไม้คือของหวานนะครับกินเข้าไปหวานมันจะมีน้ำตาลฟรุกโตสซึ่งไม่ดีต่อร่างกาย
ค่ะผลไม้เป็นของหวาน ไม่ดีต่อร่างกายค่ะเคยมีความเชื่อมาโดยตลอดเหมือนกันค่ะว่ากินนมกินผลไม้ตอนทุกวันนี้ไม่กินนมค่ะไม่กินนมกินแต่โยเกิร์ตอย่างเดียวแล้วก็ผลไม้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ
อือหือผักคือผัก
ผักคือผักค่ะ
ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่ผลไม้
ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่ผลไม้ค่ะผักคือผักค่ะ
ไม่ใช่หัวมันหัวเผือกจริงๆไม่ได้แย่นะแต่คือไม่ใช่เฉย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อือฮึ
มันเผือกกินได้แต่ว่ากินให้น้อยหน่อยก็ดีค่ะมันมีแป้งค่ะ
มันก็เป็นคาร์บ อ่าแต่ผักก็คือผักย้ำอีกทีผักก็คือผัก
ผักคือผัก
<laughs> อย่าเลี่ยงอย่าหลบไปทางอื่นเลยครับผักก็คือผัก
ผักก็คือผักค่ะ
โอเค
ผักที่มันเขียวๆมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะผักค่ะ
แล้วคุณก็อย่าลืมเติมโปรไบโอติกอย่างที่คุณกินได้นะกิมจิโยเกิร์ต ผักดองแตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ยนะมิโซะอะไรเงี้ยนะกินได้แล้วก็สุขภาพจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายความ
สุดท้ายแล้วจะ
สุดท้ายหลายมีสุดท้ายหลายรอบ ความ happy ที่เราเปิดกันว่ามันดีกว่าความสำเร็จมันดีกว่าชัยชนะเงินทองดีกว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันดีอย่างนั้นไหม
มันดีกว่าอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว มันอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเจ็บป่วยเป็นผื่น เกลียดตัวเองใช้คำว่าเกลียดตัวเองนะแบบเกลียดตัวเองคือเกลียดร่างกายทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้เริ่มโทษฟ้าโทษดินโทษชะตา โทษตัวเองก่อนค่ะ ว่าเรากินดีหรือยังเรานอนดีหรือยังเราดื่มน้ำมากพอหรือยังเราใส่ใจสุขภาพตัวเองดีมากพอหรือยังค่ะ
แก้ที่เรา เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เลย
ถ้าเราทำมันดีแล้วค่อยค่อยโทษอย่างอื่นค่ะ
โอเคครับขอบคุณแขกร่วมรายการของเราวันนี้นะครับต้องสวัสดีไหมครับ ขอบคุณครับ
นะ ตัดไปแล้วมั้งน่ะ